อนุวัติแจ้งแล้วโควิดระบาดหนัก จ่ายเงินเยียวยารอบที่สามหรือไม่ รับเงินวันไหนมาฟังด่วนเลยค่ะสวัสดีค่ะ พบกับแม่บุ๋มมาแชร์กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปข่าวนี้นะคะ อนุวัติแจ้งแล้วโควิดระบาดหนัก จ่ายเงินเยียวยารอบสามหรือไม่ รับเงินวันไหนต้องไปฟังคุณอนุวัตินะคะ เมื่อวานวันที่ ยี่สิบ เมษายน หกสี่ นะคะ ทางรัฐบาลนะคะก็ได้มีการประชุมครม.นะคะ หารือนะคะ และทีนี้ทางกระทรวงคลังนะคะ ก็ได้เสนอกรอบวงเงินเพิ่มเกี่ยวกับโครงการเราชนะนะคะสำหรับกลุ่มคนที่ยังไม่ได้รับเงินนะคะ แต่ได้รับสิทธิ์เราชนะ เจ็ดพัน บาทแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ฟังคลิปเสียงของอนุวัติจัดให้นะคะ
หลายคนถามเรื่องเยียวยานะครับ เอาอย่างนี้ ยี่สิบ เมษายนนะครับ เอามติแรกไปก่อน มติแรกเนี่ยเราชนะแค่ขยายแต่ว่าไม่ได้เพิ่มวงเงินนะครับ ขยายยังไง คือจากเดิมเนี่ยหมด สามสิบเอ็ด พฤษภาคมที่คุณต้องไปใช้จ่ายใช่ไหม ตอนนี้เพิ่มให้นะครับ เป็น สามสิบ มิถุนายนนะครับ แต่วงเงินเนี่ยไม่เพิ่มให้นะครับ ยังคงเป็น เจ็ดพัน เหมือนเดิม นั่นหมายความว่าถ้าวันแรกๆคุณใช้เงินหมดแล้ว ก็คือหมดแล้วครับ ส่วนตอนนี้เนี่ยใครเพิ่งได้ตังค์ก็ยังมีเวลาไปใช้นะครับ แต่บางคนบอกฉันหมดไปตั้งแต่เดือนแรกๆแล้ว อืม ตอนนี้ณวันนี้ ยี่สิบ เมษาแค่ขยายยังไม่เพิ่มครับ ส่วนจะมีโครงการใหม่ไหม เดี๋ยวรอหารือเรื่องงบประมาณแป๊บหนึ่งครับ
อ่าเดี๋ยวแม่บุ๋มมาย้ำให้อีกรอบนะคะ อ้างอิงมาจากเพจรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกรัฐบาลนะคะ เขาก็ได้มีการประกาศหน้าเพจนะคะ บอกว่าครม.เห็นชอบขยายเวลาโครงการไปจนถึง สามสิบ มิถุนายน จากเดิมจะสิ้นสุด สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ผู้ได้รับสิทธิ์นะคะ มีจำนวนทั้งหมด สามสิบสามจุดห้า ล้านคน กรอบวงเงินงบประมาณอยู่ที่ สองจุดหนึ่งสาม แสนล้านคนนะคะซึ่งจะทำการโอนเงินให้ร้านค้าเสร็จสิ้นภายใน หนึ่ง กรกฎาคมนะคะ และก็ขอย้ำอีกทีนะคะสำหรับใครนะคะที่มาชอบคอมเมนต์นะคะในช่องไม่ว่าจะเป็นทางแฟนเพจหรือว่าช่อง YouTube นะคะ บอกว่าข่าวของเรานะคะเชื่อถือไม่ได้นะคะ อันนี้ขอย้ำนะคะว่า ทางช่องของเรานะคะได้นำข้อมูลข่าวสารมาจากเพจทางรัฐบาลโดยตรงนะคะ และก็บางคลิปเนี่ยก็จะอ้างอิงมาจากเว็บไซต์ข่าวที่น่าเชื่อถือได้นะคะ แล้วก็ฝากด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปเป็นครั้งแรกนะคะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปและข่าวสารดีๆจากทางรัฐบาลนะคะ ถ้าเกิดว่าเขามีการแจกเงินจะได้รับรู้ข่าวสารเป็นครั้งแรกก่อนใครเลยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจกเงินของทางรัฐบาลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบัตรคนจนนะคะ เงินอุดหนุนเด็กนะคะ เงินชาวนานะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ